สบາຍດີท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครเนาะ มุ่งหน้าตามเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 แล้วก็ออกมาแล้ว ออกจากมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 เนาะ เพื่อมุ่งหน้าไปบางปะกงเด้อ บางปะกงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปบางปะกง ชลบุรีพู้นแหละ ออกมาทางธรรมดาแล้ว มีแต่ขี่ไปตามถนน 314 เนาะ 314 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางถนนหลวงแห่งชาติบัดนี้นะ บ่แม่นถนนมอเตอร์เวย์แล้วบัดนี้ มุ่งหน้าไปบางปะกง ชลบุรีพู้นแหละท่านผู้ชม โอ้ย เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่แหละถนนหลวงแห่งชาติ หมายเลข 314 คันถ้าข้าพเจ้าเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อ หาเว้าไป จื่อแด่บ่จื่อแด่ 314 ก็ถือว่าหกเลน แล่นสะดวกสบายท่านผู้ชม ทางถนน 314 จะมุ่งหน้าไปหาถนนอันน่ะสุขุมวิท ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 3 ไปมุ่งไปท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปพู้นแหละ ชลบุรีพู้นแหละท่านผู้ชม โอ้ย มุ่งไปท่านผู้ชม ขากล้องข้าพเจ้ามันหัก ก็เลยว่า พอแต่จับซื่อๆ มันก็สั่น มันก็สั่นไปนำละบาด ขามันหักแล้ว ซื้อใหม่ก็บ่มีเวลา บ่อยากซื้อได๋ มันบ่มีเวลาจะไป มีแต่เดินทาง เดินทาง ท่านผู้ชม ชีวิตของคนเดินทาง บ่มีเวลาละที่จะไปซื้อขากล้องมาจับใส่ แต่ลงคลิปก็ยังบ่มีเวลา ถ่ายแล้วก็ลงโลด <laughs> บ่มีการตัด บ่มีการต่อ บ่มีเวลาเด้ท่านผู้ชม ก็ลงให้ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศเนาะ จะได้เห็นนำกันท่านผู้ชมเอ้ย ชาวลาว ชาวไทย ชาวต่างประเทศที่อยู่อาศัยอยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็ได้เห็นว่า กรุงเทพ ประเทศไทย ชลบุรีเนาะ นครสีมา ขอนแก่น อุดร หนองคาย แม่นเขาเจ้าเที่ยวตลอด ก็ได้เห็นเนาะ อัปเดต มันก็อัปเดตให้ตลอดตลอดเนาะท่านผู้ชม การสัญจรของรถอยู่บริเวณนี่ละ ทางหมายเลข 314 นะท่านผู้ชม ก็ส่วนหลายก็มีแต่รถบรรทุกใหญ่ๆ ทางเทิง เหลียวเห็นทางเทิงเป็นทางด่วน บ่แม่นมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ทางด่วนนี่หยังพู้นแหละ ลืมแล้ว พระนครบ่หยังนั่น มันมีสองทางด่วนเนาะ ที่ว่าไปอันนั้นน่ะ ชลบุรีนี่นะ จะมีสองทางด่วนท่านผู้ชม ไปตัวใดก็ได้ ไปตัวนี้นี่ โอ้ เขาเจ้าบ่ค่อยมักไป เพราะว่ามันอยู่สูงโพด บาดเจ็บเยี่ยว เจ็บเบา เจ็บหนักมา โอ้ย บ่จักสิว่าสิลงก็ลงบ่เป็น ลงก็ซอกห้องน้ำ ส่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ให้มันสบาย เฮากาโลด มันแต่ละจุดละจุดมันมีห้องน้ำห้องในไว้ให้เฮา พอได้แว่เนาะ แว่เบาแว่หนักไปซะแหละท่านผู้ชม ที่เขาว่านิยมไปทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ส่วนทางด่วนตัวนี้นี่ ทางด่วนตัวนี้เฮ็ดก่อนหมู่ก็ว่าแม่น มอเตอร์เวย์หมายเลข 7 เฮ็ดตามหลัง เฮ็ดรุ่นกันมาหน่อยหนึ่งว่าซั่นเอาไป ก็ไปชลบุรีพัทยาได้คือกัน แต่ว่ามันอยู่เทิงฟ้า มันลอยฟ้าอยู่ สิลงก็ลงบ่เป็นว่านั่นน่ะ ส่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 น่ะมันละติดขี้ดินอยู่เนาะ เป็นทางด่วน แต่ทางด่วนติดขี้ดิน ไปเบิ่งไป นี่แหละทาง ทางอิหยังบุ ลืมอีกแล้วนี่ ที่เข้าเกียร์ผิด <laughs> เลยบ่กล้าออก เข้าเกียร์ถือออกแล้ว คันรถเบนซ์นั่นเอ้ยมึงอีเรืออีบ่เฮาแหละ บ่ทันกูดอก <laughs> ตอนนี้อยู่ทาง บ่เป็นทางหมายเลข3เด้อตัวนี้เด้อ34เห็นละ อันนี้เป็นทางหมายเลข34นะครับผู้ชม ทางหมายเลข34มุ่งหน้าข้าม ตอนนี้กำลังสิข้ามมันนั่นนะแม่น้ำบางปะกงมันมีขัวอยู่นี่ บากใหญ่เลย เจ้าแล่นตามเส้นทาง34อยู่เทิงหัวเขาเจ้าเป็นเส้นทางด่วน กรุงเทพชลบุรีเนาะ นี่ตอนนี้กำลังข้ามขัวแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ไปบุกไป ไปบุกไปบุกไป ลำเลียงสินค้าสินค้าต่างๆ เบิ่งไปเนาะท่านผู้ชมเนาะมีแต่สินค้าบ่ล่ะนี่ ข้างหน้าเขาเจ้าคือแม่นอันนั้นน่ะ ผลไม้เนี่ย เอาไปสิไปเอาอยู่พู้นแหละ ระยองจันทบุรีพู้นแหละนี่น่ะ กระบะตัวนี้น่ะเขียนว่าขออภัย ในความไม่สะดวก ผลไม้มาส่งเข้ามาในกรุงเทพ ว่าซั่น ไปเอาอยู่ภาคตะเว็นออกเนาะ เพื่อนำมาเข้ามาขายอยู่ในกรุงเทพ สี่มุมเมืองหั้นแหละ ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย มันตลาดฮับอันนั้น หมากหมอกหมากไม้มาแต่ทุกๆ มุมเนาะ มาเบิดทุกทิศ เหนือใต้ ตะเว็นออก ตะเว็นตก ฮับเอาหมดเนาะ ซ้ายมือข้าพเจ้าแม่นเขื่อนไฟฟ้าบางปะกง บางปะกงเนาะ บ่มีตัว ร เด้ บางปะกง บ่แม่นบางปะกง บางปะกงเด้อ สถานีไฟฟ้าบาง โอ้ ยาวนานแล้ว ข้าพเจ้าเกิดมาคือว่าเห็นแล้ว สถานีไฟฟ้าบางปะกง ไป สวยงาม สวยงาม ทางด่วนนี่ก็ได้เนาะ ทางด่วนกรุงเทพชลบุรีนี่นะ สวยงาม สวยงาม เบิ่งไป เบิ่งไปเด้อ ท่านผู้ชม แล่นตามถนน 34 สิมุ่งหน้าเข้าอำเภอเมืองชลบุรี ໄປເບິ່ງໄປ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ແມ່ນວັນທີເດີ ຂ້າພະເຈົ້າອັບເດດຢູ່ເລື້ອຍໆເດີ ບໍ່ແມ່ນວ່າມາເອົາຄລິບເກົ່າມາລົງໄດ໋ ເອົາຄລິບໃໝ່ຕະຫຼອດມາຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າມັນຈຸດ ເທື່ອກໍຈຸດເກົ່ານີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ແມ່ນວັນທີ 24 ເດືອນພຶດສະພາ ປີ 2022 ນະ ທີ່ຖະໜົນຫຼວງແຫ່ງຊາດໝາຍເລກ 34 ເນາະ ມຸ່ງໜ້າໄປຊົນບູລີ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄດ້ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຈັງຫວັດຊົນບູລີນີ້ ບາງແສນ ເກາະລ້ານ ເຂົາຊີຈານ ປ້າຍໂຄສະນາແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ. ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປ ທ່ານຜູ້ຊົມ ການສັນຈອນ ຍວດຍານພາຫະນະ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນລົດບັນທຸກສິນຄ້າຫັ້ນແຫຼະ ມັນຫຼາຍ ເພາະວ່າແຖວນີ້ແຖວລຳລຽງຂົນສົ່ງສິນຄ້າເບິດເລີຍ. ລົດຂະໜາດເບົາເຮົານີ້ທຳມະດານີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍດອກ ມັນຫຼາຍລົດຂົນສົ່ງສິນຄ້າ. ລົດຂະໜາດເບົາສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກໍໄປທາງດ່ວນເນາະ ທາງດ່ວນອັນນັ້ນນະ ມອເຕີເວໝາຍເລກ 7 ພຸ້ນແຫຼະເບິດນະ. ລົດເບົາເຮົານີ້ແລ່ນຢູ່ທາງຫຼວງນີ້ ມັນກໍມີແຕ່ລົດ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ລົດຂົນສົ່ງສິນຄ້ານີ້ແຫຼະ ນັບແຕ່ 4 ລໍ້ 6 ລໍ້ 10 ລໍ້ 22 ລໍ້ ຄົບຄະນະເນາະ. ເຈົ້າມີວຽກຢູ່ແຖວເນາະ ຊົນບູລີນີ້ແດ່ ກໍເລີຍລະລຸອອກມາຈາກທາງດ່ວນ ມຸ່ງໜ້າໄປຊົນບູລີເນາະ. ຄັນຊິດຊ້າຍນະ ຈະເປັນທາງລ່ຽງເມືອງຊົນບູລີ ທາງຫຼວງໝາຍເລກ 361 ອະມະຕະຊິຕີຊົນບູລີ ແຖວນີ້ ຈະໄປຊື້ ໄປຕາມຖະໜົນໝາຍເລກ 34 ນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຊິກຊ້າຍໄປຖະໜົນ 361. ຍຸຕິຄລິບໄວ້ກ່ອນນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂຊກດີ ໂຊກດີ ຢູ່ດີມີແຮງໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ.